สวัสดีครับผม ทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถ้าเราตั้งใจและสนใจ ผม Chef Long ครับ วันนี้ผมจะมา พาทุกคน เข้ามาในครัวจีน มาดูการทำงานของในครัว เผื่อได้อะไรดีๆ หรือเคล็ดลับอะไรดีๆ ไปใช้นะครับผม ตามผมมาเลยนะครับ เรามาดูกัน ลูกงาทอดนะ เราทอดกันยังไงนะครับ ต้องน้ำมันอุ่นๆใส่ลงไปเพราะข้างในมันเย็นนะ น้ำมันอุ่นๆนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจน้ำมันอุ่นหรือร้อนขนาดไหนแล้วก็ลงไปเม็ดหนึ่งก่อน นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นะ ขยับแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยมัน นะครับ ปล่อยมัน ให้มันค่อยๆแช่ นะเดี๋ยวมันสุกมันก็จะพองมันก็จะลอยขึ้นมาขยับมันเยอะเดี๋ยวก็งามันก็จะ ออกแยกออกจากกัน ค่อยๆแช่มันขยับมันนิดนึง เพราะว่าข้างล่างมันมีไฟอยู่นะครับ เตาก็มีไฟล่ออยู่นะ เพราะฉะนั้นเตามันก็ร้อนตลอด นะครับ ขยับมันเยอะขยับมันเยอะเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ นะ อันนี้นะครับเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะฮะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็เปิดไฟเร่ง ให้ บังคับน้ำมันให้ออก นะแล้วก็ให้ขึ้นสี นะครับ เนี่ยอันนี้เราเร่งไฟแล้วฮะจะเอาสี นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปค้นมันมาก ค้นมากมันจะแตก นะ สีก็จะไม่สวยเห็นไหมครับ มันพองขึ้น นะทอดลูกงาก็คือมันเป็นแป้งข้าวเหนียวนะเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีค่อยๆทอด นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ ลูกสวยมาก นะครับ ทอดอะไรก็แล้วแต่เราคิดว่ามันสุกแล้วหรือร้อนแล้วเราต้องเพิ่มความร้อนให้กับน้ำมันเพื่อจะให้อาหารไม่ต้องอมน้ำมันนะครับ เราจะมาดูข้างในนะฮะเป็นไส้อะไรครับนะครับ ดูนะครับ โอ้ไส้ใบเตยนะฮะร้อน ควันออกเลยฮะ อร่อยเลยครับผมเนี่ยสวยงามครับ มาดูกันเผือกทอดออกมาสวยอย่างนี้ทอดยังไงนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องน้ำมันร้อนนะครับ นะ มาดูกัน มันมีวิธีของมันนะครับ ให้น้ำมันร้อนก่อน เราจัดวางเผือกให้ห่างกันนะครับเดี๋ยวมันฟูแล้วมันจะติดกันนะ มันแยกออกจากกันก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็หยิบ นะอันนี้หน่อยเพื่อจะไปลองน้ำมัน นะครับ เราจะลองน้ำมันกันเนี่ยครับ ดูว่ามันกระจายออกหรือเปล่ามันถ้ามันติดกันกระจาย ยังไม่ไปมันก็จะโอเค ถ้ามันต่างคนต่างไปนี่แสดงว่าน้ำมันร้อนไม่พอ นะครับยังไม่พอ โอเค นะ เราค่อยๆนะครับ พอสั่งไปทีเดียวลงไปทีเดียวนี่น้ำมันจะเย็น เย็นปุ๊บ มันก็จะกระจายหมด เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆลง นะพอเราเห็นมันเริ่มกระจายเราก็ต้องเปิดไฟ เพิ่มขึ้น นะครับ มันก็จะออกมาสวยฮะ เห็นไหมครับ นี่แหละ ทีนี้เราก็แช่ให้มันร้อนเลย นะครับ ตอนนี้เราจะเปิดไฟนะฮะเราสีมันข้างในถ้าเราคิดว่ามันร้อนนะฮะเราก็เริ่มเปิดไฟ นะครับ เพื่อจะ ให้มันขึ้นสีแล้วก็น้ำมันมันจะไม่อมน้ำมันนะถ้าน้ำมันเย็นเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าไปในเผือก นะ พอร้อนปุ๊บเราก็ได้แล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ นะแล้วก็จะเริ่มโอเคแล้วนะครับสีสันสวยมากครับผม ตอนนี้เรามาดูเรื่องการทอดของนะฮะวันนี้ปลาฮะ ปลากระพง เนื้อปลากระพงเราขึ้นไข่แล้วก็ใส่แป้งเวลาทอดของพวกนี้เนี่ยต้องน้ำมันร้อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟค่อยๆแช่ให้มันสุกนะครับ เหมือนกับนี่ทอดกุ้งอยู่ นะ พอเรารู้ว่ามันสุกปุ๊บเราก็ต้องเปิดไฟเพื่อให้มันมีสีสันแล้วก็ ไล่น้ำมันออกจากแป้งนะครับ ทีนี้เราก็จะทอด ปลาต่อนะครับ น้ำมันร้อนนะฮะประมาณ เห็นไหมฮะ เราดูได้เลยน้ำมันมันร้อนนะครับผม นะครับนี่ อย่างนี้เราก็จะปิดไฟแล้วก็แช่มัน นะถ้าบางก็1 นาทีหรือ2 นาที ก็สุกแล้วเราค่อยเร่งไฟใหม่นะครับ แป้งก็กรอบอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือการทอดของเคล็ดลับการทอดของนะฮะ เห็นไหมปลามันก็จะพองนะครับผม นะครับ สมมติเราจะขายของหรืออะไรเราก็ทอดไว้สัก 50% หรืออะไรนะครับ ก็ได้นะ เห็นไหมฮะเนื้อปลา นะครับสวยงามนะครับ เราก็เปิดไฟทีนี้ ไล่มันเลย คือไล่น้ำมันออกก็คือ นะครับ ใช้เวลาไม่นาน เวลาทอดปลา นะ ผมเปิดไฟแล้วให้มันแรงไฟแรงแล้ว ได้ยินไหมครับอันนี้คือเสียงของแก๊สนะอ้าวสีได้แล้วเราก็ตักขึ้นเลยครับ นะ ตักขึ้นพักไว้ นะถ้ามีออเดอร์มาเราก็ผัดได้เลยทอดร้อนอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ผัดได้เลย อันนี้คือเคล็ดลับเวลาทำอาหารจะไวขึ้นเร็วขึ้นนะครับ มาดูการย่างหมูกรอบนะฮะไม่ได้ทอดนะ หมูกรอบก็ทำเหมือนทั่วไปนะต้มเสร็จแล้วเราก็เอาอะไรมาเสียบ ให้มันเป็นรูๆนะครับ นะใส่รสชาตินะผงพะโล้เกลือน้ำตาล หมักไว้ นะครับหลังจากนั้นก็ นะเป่าแห้ง นะครับหนัง เราใส่น้ำส้ม นะ ใส่เกลือใส่น้ำส้มแล้วก็เป่าให้แห้งสำคัญที่สุดต้องแห้งนะฮะถ้าเราอบ อันนี้ก็จะย่างออกมาเป็นสไตล์ฮ่องกงนะครับ เรามาดูเตากันนะเตาถ้าที่บ้านไม่มีก็ทำออกยาก อันนี้ไฟยังไม่พอเดี๋ยวเราจะเปิดไฟ นะ แล้วใส่หมูลงไปก่อน คือหมูเนี่ยเราไม่ได้เข้าตู้เย็นเนาะเราก็เร่งไฟได้เลย นะครับ เร่งไฟให้เตามันร้อนแล้วเราก็ปิดฝาเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเห็นการพองของมัน นะ มันก็อยู่ที่เตานะไม่มีกี่นาทีแล้วก็คือมันเป็นประสบการณ์เนาะ ไม่ใช่ว่าย่างกี่นาทีแล้วมันจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปิดมาดูเห็นไหมไม่มีนาทีไม่มีกี่นาทีมันก็จะเริ่มดังแล้วฮะ นะครับแล้วก็ปิดไฟ ปิดฝาอีกนะ ทำไมถึงอาหารจีนแพงก็อย่างนี้ฮะมันใช้ขั้นตอนเยอะ นะครับใช้เวลาเยอะขั้นตอนเยอะ นะ เห็นไหมเป็ดย่างกว่าจะได้กินก็2 วันหมักไว้1 วัน ขึ้นสีก็คือเป็นหนังอย่างเงี้ยขึ้นสี นะ แล้วก็เป่าแห้งนะครับอีก1 วัน เฉลี่ยแล้วต้องเป็น2 วันครึ่ง3 วันถึงได้กินเป็ด นะ อาหารจีนถึงแพงอย่างนี้ครับ เราต้องคอยดูมันนะฮะ นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขุดออกเพื่อต้องขุดออกนะครับเห็นไหมมันก็จะมีเสียงดังแป๊ะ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 ถ้าไฟไม่ถึงเนี่ยหนังก็ไม่กรอบเหมือนกันมันก็ไม่ขึ้น นะ เราต้องคอยดูมันนะครับผมดำหน่อยไม่เป็นไรนะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับ วันนี้มาให้ทุกคนได้ดูก่อนว่าการทำหมูกรอบของในโรงแรมหรือภัตตาคาร เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจะ ทำ เต็มสุดเลยนะฮะให้ทุกคนได้เห็น นะครับ มันยุ่งยากนะ ยุ่งยากคือเตาย่างนี่แหละ ถ้าที่บ้านไม่มีเตาก็ไม่ได้ นะครับโอเคทีนี้เราก็จะเอาขึ้นมานะเอาขึ้นมาขูด ไอ้ดำๆออก นะครับว้าวหมูแอฟริกาไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจมันเป็นอย่างนั้นแหละ นะ หนังมันถึงกรอบนะครับบาง บางเพราะอะไรเราขูดมันนะครับขูดดำๆออก นะไม่ต้องตกใจนะฮะไม่ต้องตกใจเพราะฉะนั้นเวลาเสียบหมูต้องเสียบให้ เหมือนกับแผ่นเดียวกันเลยอย่าให้มีสูงมีต่ำนะอย่างนั้นมันก็จะไหม้ที่เดียวเนี่ยนี่มันก็จะเท่ากันอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เดินพวกเหล็กออกนะฮะมันร้อนมากนะครับผมต้องระวังมากๆเลย นะครับนี่ เราต้องเอาฟอยล์ห่อตรงเนื้อมันนะฮะ มันจะไม่ไหม้นะครับผม ดูนะครับนี่ เราก็ต้องขูดมันนะครับขูดหนังขูดที่ไอ้เมาไม่ออก เห็นไหมครับ ความสวยงามมันก็จะกำลังออกมา เหลืองทองนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆขูดจนมันสีเหลืองนะฮะ หลังจากความขี้เหร่ไปแล้วความสวยงามกำลังจะ ปรากฏขึ้นมานะครับ สีเหลืองเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเก็บ ความดำออก นะครับ ทำให้ความสะอาดเรียบร้อย นะหมูกรอบสไตล์ฮ่องกง ก็เป็นอันเสร็จสิ้น กรอบ นะ หอมอร่อยครับ นี่ครับหมูกรอบเห็นไหมครับ นี่ เนื้อมันจะฉ่ำนะ เดี๋ยวหั่นดูชิมดูก่อนนะครับผม โอ้ จะกรอบที่หูเต้นระบำหรือเปล่า ฟังเสียงหั่นนะครับ ชวบชวบเลยโอ้ นะดูนะครับโอ้ฉ่ำมากเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อันนี้เราทำซุปกระเพาะปลา นะครับ วันนี้จะได้เห็นการทำงานในครัวจีนว่า เป็นยังไง แล้วทำไมอาหารจีนถึงแพงนะครับผม อันนี้คือซุปหนึ่ง ซุปหนึ่งเนี่ยเราต้มประมาณวันหนึ่งนะครับผม ใช้เวลา1วันนะครับ เราก็ใช้ซุปหนึ่งนะฮะ ซุปหนึ่งก็คือหมายถึงว่าซุปครั้งแรกเลย ที่เราใช้กระดูก ไก่แก่10 กิโลขาหมูแฮม5 โล เนื้อหมูอีก10 กิโลนะครับ เคี่ยวน้ำจนได้ จาก50 โลเหลืออยู่20 โลน้ำ ใช้เวลา1 วันนะครับ ครับ ไอ้นี่นะครับคือหม้อซุปที่ผมพูดถึงนะครับ อันนี้น้ำสอง เราก็จะเคี่ยวค่อยๆเคี่ยวนะฮะรอบสองให้น้ำเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับผม ทำไมถึงอาหารจีนทำยากใช้เวลา แล้วมันแพงก็อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สตีมฮะ ซุปที่เราทำเมื่อกี้นะครับเราก็เอามานึ่ง นะฮะนึ่งประมาณ10 นาที ให้รสชาติ ซุปให้มันเข้มข้นขึ้นอีกพอร้อน นะครับ อันนี้นะครับอันนี้นึ่งติ่มซำนะครับ นะ อันนี้การทำก๋วยเตี๋ยวหลอด นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเราทำสดๆเลยนะครับ เห็นไหมเวลาผัดของทุกครั้งนี่กระทะร้อนๆนะฮะ จะไม่ติด นะครับ นี่คือเคล็ดลับการใช้กระทะนะครับผม นะเราต้องผัดคั่วเห็ดผัด เห็ดให้เครื่องให้มันหอมก่อน เรากำลังทำหมาฝอเต้าหู้นะฮะเต้าหู้หมาฝอ นะ พริกเจียงไฮ้นะครับ เราใส่น้ำซุป นะครับเต้าหู้เราต้องแช่น้ำร้อนก่อนเนาะ ปรุงรสอะไรเสร็จแล้วเราค่อยใส่เต้าหู้ไม่งั้นมันจะแตกมันจะเละนะ เราก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขาเรียกว่าให้รสชาติซึมเข้าไปนะฮะ ครับผมค่อยๆไปซึมเข้าไป ทีนี้เราก็ใส่แป้ง ข้าวโพด ถ้าไม่มีแป้งมันฮ่องกงก็ใช้แป้งข้าวโพดนะครับ คนที่เคยติดตามผมก็จะเห็นว่าผมใช้แป้งข้าวโพดนะฮะการทำ จะ สำหรับที่บ้านนะฮะ อันนี้ใส่น้ำมันงานะครับ ขาดไม่ได้นะครับ โอ้ แบบ มืออาชีพนะครับเห็นไหม ใส่จาน
กินข้าวผัดกำหวยด้วยนี่
นี่เห็นไหมครับ การล้างกระทะนะฮะ ผมจะมาทำกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับกระเพาะปลาเห็นไหมชิ้นโตๆเลยกระเพาะปลาชิ้นโตๆนะครับ ใหญ่ๆเลย ซีฟู้ดนะกุ้ง นะครับ เราต้องลวกน้ำก่อนนะฮะลวก ให้มันร้อนหรือกลิ่นอะไรต่างๆเนาะลวกออกก่อน นะครับล้างกระทะให้สะอาดนะครับ นะทุกครั้งนะครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อย นะให้เข้มข้นนะครับ เหล้าจีนขาดไม่ได้นะครับ พริกไทยนะ ครับแล้วก็ใส่ลงไปเห็นไหมเห็นนะครับกระเพาะปลาชิ้นโตๆนะครับผม ถ้าท่านไหนจะมาทานนะฮะดูครับให้ เราก็ตีแป้งนะครับ ตีแป้งให้มันเหนียว นะครับ แต่งสีหน่อยนึงใช้น้ำมันใช้ซีอิ๊วดำนะฮะให้มันสวยงามน่ากินเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาครับผม เป็นอันเสร็จสิ้น เราก็ใส่ถ้วยนะครับ ถ้วยหนึ่งสองชิ้นเห็ดหอมด้วยเห็นไหมชิ้นโตๆเลยนะ ครับ ซีฟู้ด มีเป่าอื้อเส้นด้วยนะครับมีใส่เป่าอื้อเส้นด้วย เป่าอื้อเส้นเราจะวางข้างบนให้สวยงาม นะครับ ใส่เป่าอื้อเส้นนะครับ เห็นไหมครับเป่าอื้อเส้นนะครับ น่ากินนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเราก็ไปเสิร์ฟครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นอะไรดีๆ หรือเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ในครัวจีน ครัวจีนมันเป็นอาหารจีนที่ยอมรับว่าในโลกนี้เป็นอาหารที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ ราคาก็ไม่เบานะ เพราะว่าวัตถุดิบหรือการกระทำมันใช้เวลาขั้นตอนเยอะ เช่นซุปอย่างเดียวก็ปาเป็นชั่วโมงนะฮะ เป็ดอย่างนี้ก็เป็ดย่างอย่างนี้ 2 วันถึงได้กินนะครับ อย่าลืมติดตามผมไปเรื่อยๆ นะครับผม เที่ยวหน้าผมอาจจะพาไปดูครัวไทยหรือครัวยุโรปการทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ผม Chef Long นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ